มีเล็งใบไหนไว้บ้างคะกระเป๋า
หลายใบ
เล็งไว้หลายใบอยู่เหมือนกัน
เออ
เล็งทั้งกระเป๋ารองเท้า
เออ
เพราะว่าเพราะว่าวันนี้คุณพีคเขาก็มา
อะไรนะคะ
แล้ว คุณพีคเขาก็มา
พีค
ค่ะ
วันนี้เผื่อ
เออ
เผื่อจะเอฟให้
จะแบบเออเผื่อจะเอฟให้อย่างนี้ไง
เมื่อกี้จิ้มจิ้มมาแล้วว่ามีหลายใบอยู่
เผื่อจะ อ่า
อ่าฮะ
เผื่อจะเลือกสักสิบใบแล้วก็ซื้อให้
เลยเหรอคะ
เลยเออ
เลยแต่เขาแต่เขาซื้อมายี่สิบนะเมื่อกี้นะ
โอ้จริงเหรอคะ
มิ้นจ่ายให้
เพราะว่า เพราะว่าลินราคาน่ารักไงเอ
อ่า
ได้ค่ะได้
อ
หรือหรือหรือ
เดี๋ยวหนูจ่ายแต่เงินเขาอ่าได้ค่ะ
เออ
หรือว่าเราจะซื้อให้พีคดี
ฮะ
ฮะ
หรือว่าเราจะซื้อเป็นของขวัญให้พีคดี
ฮะ
หืม
มี
เขาน่าจะมีเยอะแล้วนะคะ
เออ
เพราะตอนนี้ก็คือมีเต็มห้างเลย
เออ
ค่ะ
อาฝากหน่อยค่ะใครที่สนใจ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ ใครที่สนใจอันนี้ก็เป็นงานของเอ่อ LYN Infinite Pop Up นะคะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบหก มีนาค่ะ ก็มาดูคอลเลกชันใหม่ๆกันนะคะ มีให้เลือกแบบทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย
อ่ะเราก็เข้านะไม่ได้คุยงานต่ออ่ะวันนี้มางานอีเวนต์ด้วยกันกับพีคด้วย
ใช่ค่ะ
บ่อยมากเลยเหมือนกัน
งานบ่อยอ่าออกงานคู่กันบ่อยเหมือนกันเนาะ
ไม่เหรอคะ
เออ
เออ
บ่อยเลยแหละ
เรื่อยๆเขาเรียกเรื่อยๆอ่า
อ่า ค่ะ
เป็นยังไงรู้สึกอุ่นใจยังไงบ้างเวลาที่ได้ทำงานด้วยกัน
ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็คือเหมือนแบบเป็นงานที่พอเวลาเราเจอคนรู้จักอ่ะ มันก็จะรู้สึกแบบโอเค มีเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคนรู้คน
แอบสังแอบสัง
คนรู้จักคนรู้ใจอะไรอย่างงี้ป่ะ
คนรู้จัก
เออแอบสังเกต moment เมื่อกี้แบบยืนคุยอะไรกันอ่ะก่อนที่แบบว่างานจะเริ่มตรงนั้นน่ะ
อ๋อ ก็กำลังคิดอยู่ค่ะว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะ งานนี้เราต้องทำอะไรกันบ้างนะค่ะไปไหนกันต่ออะไรอย่าง
เออ
เออจริงๆเวลา
งี้ เพราะว่าถ่ายไปก็คือมันก็จะวนๆกันอีกอะค่ะ ก็เจอพี่มากกี้ เจอแบบรองเท้าก็ปะปะกัน
เออ
พอดีพี่เขาอยากรู้
เอาเราอยากรู้ว่าคุยอะไร
พอดีเขาอยากรู้ว่าคุยเรื่องอะไรกัน
ก็ คือทุกครั้งที่มาเจอกันเนี่ยอ๋อเจอกันอีกแล้ว
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แต่จริงๆ
แค่นี้เลย
งานงาน
เออ
งานคู่เยอะไหมเอาจริงแบบที่ติดต่อที่มีที่ที่รับไว้อะไรอย่างเงี้ยมี
เรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆแต่แบบเออ ก็ก็มีแบบหมายถึงทุกคนอาจจะเห็นแบบแฟนมีตหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มีล่าสุดก็จะมีงานบอลเร็วๆนี้ก็เลยเห็นว่าแบบงานมันเยอะมั้งคะ
อ่า
เอาเวลาออกงานแบบนี้เขาดูแลเรายังไงบ้างดูแลดีไหม เออ
ก็ดูแลตัวเองค่ะ
เออ เอ๊ะ
ดูแลตัวเองแล้วก็ช่วยดูแลกันอะไรแบบเอ่อช่วยเหลือกันได้ก็แบบ
เออ
ใช่ค่ะก็อย่างวันนี้เหมือนกันหนูก็ว่าเออต้องทำอะไรกันบ้างนะอ๋อก็จะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ทุกครั้งก็จะคุยกันก่อนใช่ไหมเวลามางานด้วยกันอะไรแบบเนี้ย
คุยค่ะก็คุยคุยบ้างว่าแบบเออวันนี้ชุดเป็นยังไงหรือแบบเออเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หรอแสดงว่าเช็คกันกระทั่งเสื้อผ้าหน้าผมอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ใช่ค่ะ
หรอ
หมายถึงว่าแบบอะอะไร นะคะ ทำถึง ทำถึงคือยังไงนะคะ ก็แบบก็คุยคุยบ้าง
เออ
เออ
แล้วแล้ววันนี้เขาชมไหมว่าเราสวย
เออ
มิ้นชมไหม
ไม่นะคะ
อ่า
อ้าว
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรสวยทุกวัน
แล้วแล้ว เหตุผลเพราะอะไร
โอ้
เออ
สาธุค่ะ
เออ
สวยทุกวันใช่ไหมสาธุ
เออ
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 แล้วเขาหล่อหรือเปล่าวันเนี้ย
รอค่ะรออยู่แล้ว
เออ อ่าหล่อหล่ออยู่แล้วด้วยเหมือนกัน
ใช
ปก่ติปกติถึงขั้นช่วยเลือกเสื้อผ้าเลือกอะไรให้กันเลยไหมแบบแนะนำว่าแบบวันนี้ใส่ชุดอะไรดี
ไม่ ค่ะ จริงๆเขาก็จะมีทีมสไตลิสต์ของเขาแต่ของหนูก็จะแบบเป็นคุณแม่แล้วก็หนูบางทีก็จะมีทีมสไตลิสต์ของหนูบ้างแล้วแต่ละงาน
ต้องต้องให้ match กันไหมอ่ะสองคน
ชุดคู่อะไรแบบเนี้ย
เออ
อาจจะไม่แต่ว่าถ้าเป็นงานคู่ก็อาจจะต้อง match
อ๋อ
หรือว่าส่วนใหญ่ก็ใจตรงกันเองแหละไม่ได้เตรียมกันหรอก
เออ
ก็ไม่ค่อยนะ
เออหรอ มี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 ไหมที่แบบว่าไปไม่ได้นัดกันเลยแล้วก็อุ้ยทำไมเหมือนกันเลยอ่ะชุดอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างเพราะว่าจริงๆหนูเป็นคนที่ชอบใส่ขาวดำแบบเด็ดๆอยู่แล้วแต่เขาก็คือขาวดำเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ก็ใจตรงกันไง
เออมัน เออมันก็พรหมลิขิตอย่างนี้ไง
เออใจตรงกันไงเออเอาเคยคิดไหมว่าเราแบบดวงสมพงษ์กันหรือเปล่าเรื่องงานพอ
หรอคะ
เออ
คู่กันก็มา
ก็ปัง
อีเวนต์ก็มา
โอ้ย
เออ
เออสาธุเลยเหรอเออ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ ก็ดีค่ะขอให้เกื้อหนุนไปนาน
เออคิดไหมว่าแบบเฮ้ยดวงเราอาจจะส่งกันนะ
เออ
ๆหรอคะ
ใช
เออ่
ก็ก็ถ้า ได้ก็ดีค่ะ
เออถ้าได้ก็ดีเนาะ
พวกพี่จะบิ้วจนกว่าพ่อหมูจะตกลงเป็นอะไรกัน
เป็นอะไรอ่ะ
เออ เออไม่รู้เหมือนกันเออ
ค่ะ อ๋อก็ไม่ค่ะจริงๆก็
เออ
ให้แบบเป็นสิทธิ์ของเขาเลยแล้วก็สิทธิ์ของหนูหมายถึงว่าแบบ
แต่พี่ชอบความ เว
เราก็สบายใจแล้วก็เป็นแบบเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันเราก็แบบเออ ก็เป็นมุมมองของเขากับหนูอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ค่อยแบบคุยกันมาก
เออ
แล้วเราให้กำลังใจแล้วก็ลูกเข้าไป บ้าน
ก็มีคุยกันมาถ้าเจอกันอย่างเงี้ยก็เหมือนก็เหมือนกันค่ะอย่างวันนี้ที่เจอกันก็คือแบบมีอัปเดตเหมือนกันว่าเออวันนี้แบบเออเคยเจอเรื่องนี้นะเขาถามอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไป แล้ว
แล้วก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเออจะไปถามเขาว่าแบบว่าเรา
ไม่ได้คุยค่ะ ค่ะก็ คือเขาก็มีส่วนมีส่วนบ้าง อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยแต่ก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี
อ่ะมิ้นขออนุญาตถามเรื่องข่าวก่อนหน้านี้เนาะเรื่องบ้านคู่ของไมกี้กับยาดาที่เขาปิดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนก็แบบ
ได้จะได
ก็ตกใจเสีย้ดายด้วยอะไรเงี้ยเกิดอะไรขึ้นตัวเราพอจะได้เห็นข่าวบ้างไหมคะ
จริงๆมินไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่คือเห็นผ่านๆมาบ้างค่ะแต่ก็แบบ ก็ไม่ไม่ได้รับรู้เรื่องตรงนั้นหมายถึงเรื่องข้างในเท่าไหร่
เสียดายไหมเพราะว่าหลายๆคนก็เชียร์คู่นี้มาเหมือนกันตั้งแต่ละครยัง
เขา
คือ
ไม่เริ่ม
ก็จิ้
ทุกคนน่ารัก
ด้วยซ้ำ
นอ่าก็
มากทั้งแบบทั้งน้องยาดา ตัวน้องยาดาเองแล้วก็ตัวไมกี้เองคือแบบทุกคนเป็นน้องที่แบบน่ารักมาก แล้วก็แฟนคลับเขาก็น่ารักคือ support ทุกคนมากๆ แต่เออคือถามว่าเสียดายมันก็ ไม่รู้เหมือนกันคือทุกคนน่ารักมากแล้วก็อยากให้แบบเอ่อความสัมพันธ์ของเขามันก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะจากเท่าที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเรื่องในไม่รู้เลย
แต่ได้มี มีมีโอกาสได้คุยกับยดาหรือไมกี้บ้างไหมคะกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คุยเลยค่ะ ไม่ได้เจอแล้วก็ยังไม่ได้คุยกับน้อง ก็อาอาจจะมีแบบเอ่อล่าสุดน้องป่วย ก็ได้แบบว่าส่งกำลังใจไปให้น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนแม็กกี้ก็งานเยอะน้องยาดาก็งานเยอะทั้งคู่คือแบบเราไม่ค่อยได้ว่าง จริงๆมีเอ่ออยากลองชวนแบบ ทุกๆคนมาแบบทำกิจกรรมสาวๆอะค่ะแต่คือน้องก็แบบงานเยอะด้วย
อ๋อ เอ่ อ
ไลน์ไลน์กรุ๊ปเทวพรหมยังยังมีการอัปเดตกันอยู่ไหมอะ
ยังมีอยู่ไหม
ล่าสุดมีจีน่าชวนไปทำบุญนะคะ แต่ทุกคนบอกว่าไม่ว่างเลย
คือหลายคนก็แบบยกมือว่าหรือว่าเทวพรหมจะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าข้างในอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีนะ
ไม่ไม่ถึงกับแก๊งแตกแก๊งล่มใช่ไหมคะ
ไม่มีเลย พวกเราไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็อย่างที่บอกล่าสุดคือจีน่าเพิ่งทักมาชวนแบบไปทำบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนั่นแหละค่ะ
จริงๆการ take care แฟนคลับของทั้งสองคนเองในของมิ้นเองในฐานะเพื่อนเองมองยังไงบ้างอะคะ
ยังไงนะคะ
การ take care แฟนคลับของของทางยดาเองไมกี้เองอะไรอย่างเงี้ย
การ take care แฟนคลับ ไมกี้กับไมค์
หนูไม่รู้เลยค่ะ เรื่องข้างในคือแบบเราไม่ได้แบบไปอยู่ตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ย แต่เท่าที่เห็นคนที่ร่วมงานด้วยกันคือทุกคนก็แบบน่ารักแล้วน้องๆก็น่ารักกับแฟนคลับด้วยตลอด
จะมีโอกาสได้ร่วมโปรเจกต์กันบ้างไหมอะรวมรวมรวมกันเทวพรหมอะไรอย่างเงี้ย
กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง
ตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าอ่ะอ่ะงานบอลอาจจะได้มาเจอกัน แต่อาจจะไม่รู้ว่าจะได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
แต่บ้านคู่เราก็ยัง
แต่บ้านคู่เราก็ยังเหนียวแน่นใช่ไหมคะ
ก็ยังเรือแล่นอยู่
ก็ไม่ <laughs> ก็มีค่ะ
เออ
ก็มีก็ทุกคนน่ารักมากวันนี้น่ารักมาก
เรียกว่าบ้านเราก็ยังน่ารักเหมือนเดิมบ้านคู่
น่ารักเหมือนเดิมน่ารักทุกคนเลยทั้ง
เออ
โอนี่โอเชียนแล้วก็ทั้งแคทมินค่ะ
อ่า
ก็ยืนยันว่าแบบความสัมพันธ์ของเทวพรหมพวกเราก็ยังเหนียวแน่นเหมือนกันนอกจากบ้าน
ยังเหมือนเดิมนะคะ ล่าสุดคือเขาก็เอ่อถามถึงพี่ก้าวหมายถึงว่าแบบก็คุยถึงพี่ก้าวคุยถึงไมกี้คุยถึงเทศคุยถึงแบบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนูก็คือสาวๆก็ยังคุยกันอยู่ในกลุ่มนานๆทีคุยกันแต่อาจจะแบบไม่ได้คุยกันตลอดเพราะว่าทุกคนงานเยอะมากค่ะ
ค่ะ โอเคก็แยกย้ายไปเติบโต
ใช่ค่ะคิดถึงเหมือนกันแยกย้ายไปเติบโตค่ะจริงๆ
เออ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
อะไรนะคะ
ฮะ
โอ้ยหนูยังไม่รู้เลยค่ะ จริงๆข่าวอาจจะแบบ กลางเดือนแต่แต่ยังไม่ไม่ชัวร์แต่น่าจะเปิด
อ๋อยังไม่ได้บอกว่าจะกลับมาถ่าย
เหมือนเขาบอกว่าจะกลับมาถ่ายใหม่แต่ว่ายัง ไม่ได้ล็อกเดือนล็อกวันใช่ค่ะ
โอเค หมดใช่ไหม
Welcome to Star Society.